อันนี้นะครับทุกคน ขวานกับที่ขุดนะครับคุณเติ้ลไม่ให้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะทิ้งนะครับนี่คือหลักฐานนะครับท่านผู้ชม ผมทิ้งนะฮะทิ้งนะครับ โอ้ยโยนทำไม โอ้ยเอาตัวละครที่มาทำไม
โอ้ยนี่โคตรง่ายอ่ะ
มาก
ซ่อนแบบโคตรเนียนแล้วพี่ตรงนี้อ่ะ
ฮะยานาบี้
ดู ลองมาตรงนี้แล้วสมมติว่าผมกำลังแบบซ่อน ในหมู่แบบอะไรไม่รู้เยอะมาก
เฮ้ย
แต่มันก็ต่ำกว่าหุ่น
แต่มันไม่มีเป็ดเหยียบ
ไม่แต่มันก็หายากนะก็มันมีหลายตัวไงเออมันหายากมันหลายตัว
มันโป๊ะ หุ่นดัมมี่มันมีฐานรองใช่ไหมแต่คนน่ะไม่มี
ต้องเอาตัวที่แบบชุดปิดสนิทหมดเลยนะ
ยังไง
เนี่ยชุด
ชุดที่มันไม่เห็นทรงผมตัว
ปิดสนิทมันก็ไม่ต่างกันเนี่ยมันก็มีฐานเหมือนกันนะ
มาคุณคอนเข้ายัง
ยังครับกำลังพยายามทำให้ตัวผมมันเนียน
จะเนียนอะไรอ่ะจะทาน้ำมันพืชเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ตีไม่รู้วะ โอ้ยอาวุธกาก
โอ้ย นี่นะครับคือยูทูบเบอร์ 5,000 sub นะครับผมเขาตกงานตกอับมากเลยนะครับจนสมองเขามีปัญหา
อุ้ยพี่ตรงนี้แหละผมว่าเนียนสุดแล้ว
นั่น
โอ้ใครก็หาได้ยาก
น่าจะเนียนแล้ว
โอ้ยคนเติ้ลโอ้ไป
เฮ้ยโดนอะไรวะ
เฮ้ย
ชิบหาย อ่ะมาช่วยก่อนดิอุ้ยเวทวาร์ป
กู
แอบในแบบนี้นี่แอบไงวะเนี่ย
นั่นแหละผมสงสัยอยู่แอบยังไงว่าคุณโหลดแมปที่ผมแจกไปเมื่อปี2 ปีก่อนแล้วก็มาเล่นซ่อนหาดีกว่า
อ้าวกวนตีนกวนตีน
เฮ้ยไหนที่ขุดมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเอาละเตอร์ใจเย็นเตอร์
ขอที่ขุดหน่อยแต่ละคน
ที่ขุดผมทิ้งไปแล้ว
ผม
ผมไม่มีแล้ว
อะทิ้งหมดเลยพวกอุปกรณ์
ทิ้งแล้วมีคลิปผมเป็นหลักฐาน
ไอ้คุณเต้นอย่าเพิ่งตามมานะเดี๋ยวคุณโมตามผมมา
อ่ะ
เอ้ยไปตรงนี้ตรงนี้คุณโมตามผมมา
โอ้โห
สรุปใครจะเป็นก่อนนะ
อ๋ออะไรเนี่ย
โอ้โห
โมดูนี่
อ่ะ โคตรเก่งโอ้ผมต้องไปแต่งตัวก่อนละ
มาโอลาน้อยออกดีกว่าโอลาน้อยออกเราเอาอะไรดีวะ
โอลาน้อย ต้องเอามือสองอย่างไว้อย่างเช่นแบบโป้งกับชี้ก็ได้ใครที่แบบ ยังไงวะเออนั่นแหละประมาณนั่นแหละ เหมือนแบบมีดำกับขาวใช่ไหม
เฮ้ยนี่ปะอันนี้ปะที่หมวดหมู่ไอเนี่ยหมวดหมู่ Creator and Monster เนี่ยเอาซอมบี้กับกระต่าย
อ่าฮะ เออเอางี้ก็ได้เอางี้ก็ได้
เห็นปะเห็นปะไอ้น้อยก็ออกก่อนสองคนสุดท้ายปล่อยยิงชุบกันไม่ใช่ต้องออกซอมบี้กับกระต่ายอีกนะ
ออกเลยนะ
มา เดี๋ยวก่อนเปิดคลิปก่อน
โซเว่กับกระต่ายเนาะ
เอาละครับผมก็กลับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมในรายการเทเซอร์อีกแล้ว แล้ววันนี้พวกเราซาวแก๊กเราก็จะมาเล่นซ่อนหากันนะครับ นี่
เย่สวัสดีผู้ชมทุกท่านมาจะเป็นหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ทุกคนด้วยนะครับ
เป็นแบบ
ในคุยกันเราคลิปของช่องเอเวอร์ดานะครับนั่นแหละครับ คอนนี้ collab นะครับทุกคน
นี่เป็นแมปของครบทุกอย่างนะครับ
กว่าจะเข้าคลิปนะครับทุกคนก็เปิดไปประมาณ15นาทีแล้วนะฮะ
โอเควันนี้เราก็จะมาเล่นซ่อนหากันในแมปของครบทุกอย่างนะครับผม ก็จะมีหลายหมวดหมู่เลยนะ ก็คือห้ามออกกรอบนะครับถ้าออกกรอบคือแพ้เลยนะ ต้องซ่อนในหมวดหมู่เท่านั้นนะ
คือคุณแมวจะบอกคุณเติ้ลนะว่ามี Off Discord อยู่
แต่ก่อนอื่นนะครับแต่ก่อนอื่น ผมมีข้อ
มา โอน้อยออก
ว่ะ
มาเดี๋ยวผม3 2 1นะมาครับ3 2 1
เฮ้ย
เฮ้ย
เข้ากัน
เฮ้ย
เอาไว้
อ้าวอ้าวชิ
3 2 1
เรียบร้อย
ออกไปออกไป ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นออกไปออกไปเหลือ3คนตอนเนี้ยน้อยออกไปแล้วเหลือ2คนสุดท้ายค่อยไป ชุ่มกันไง
อ๋อ
มา
ครับ3 2 1
ก็กระต่ายเหมือนเดิมอ่ะ เอาละเอาละ มาคุณแมวเรามาตัดสินกันนะครับ
2 1
ต่อยแม่
เรียบร้อยอุตส่าห์เมียวแบบแต่งตัวมาสดิบดีสรุปแบบ
ผมเป็นคนหาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นคนหาอยู่ตรงนี้นิ่ง
ๆก็สามารถมอง
เอางี้ไหมหลับตาในชีวิตจริงไปเลยแบบว่าพับจอในชีวิตจริงไปเลยอ่ะ
คนหาคือต้องซูม
เออใช่ใช่ใช่ผมก็ว่าจะพูดเลยซูมเลยซูมเลย
ซูมจอ
แล้วก็ปิดเสียงด้วย มันจะได้ไม่ต้องรู้ว่าเราว่าไปไหนบ้างเพราะว่าจะมีเสียงไกลๆอยู่
หรือว่าแบบเอาคว่ำจอไว้อะ
เออคว่ำจอไว้ก็ได้อะ
ผมคว่ำแล้ว
เอาอาวุธก่อน
โอเค
เอาอาวุธก่อนอาวุธก่อน
โอ้พาลาดินเฮม
ครับจอยัง ไปดิ รออะไรอะ
ไปแล้วไปแล้ว
พร้อมแล้ว
เนี่ยยังไม่พร้อมเลย ว่าผลตายแน่นอนแอบตรงนี้
พร้อมแล้ว
โอเคผมพร้อมละ
เดี๋ยวคุณโม
ผมพร้อมแล้วผมพร้อมละผม
เดี๋ยวคุณโมคนเดียวนะ
ผมพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
โมปิดไมค์ว่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
จับโมเมนต์
เฮ้ยโมพร้อมแล้วโมพร้อมแล้ว
ผมว่าผมตายแน่นอน
4 3 2 1
มาทุกคนยันโหมดเงียบยันโหมดเงียบ ถ้าคุณกรเจอผมนะผมว่าผมตายแน่นอน ชัวร์เลยชัวร์ป้าบ
ทำไมผมมีความรู้สึกว่าจะไปอยู่หมวดหมู่บล็อกกันไม่เจอเลยผมไล่หาทีละหมวดหมู่อะ
ว้าวชิบหายแล้วครับทุกคนไว้ชิบหายแล้วครับทุกคน
ว้าว
เจอใครเจอใคร
เจอใคร
ไอ้วะ
ไม่ใช่เลยนะคือผมไม่ได้แอบเนียนเลยแต่ว่าไม่มีใครมาหาคุณกรไม่ได้หาตรงผมเลยไม่ได้หาหนูผมเลย
คิดว่าผมก็ไม่ได้เนียนอะไรขนาดนั้นนะ
ใช่ผมก็ไม่ได้เนียนเลยอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยตีไม่ถึง มาเราเป็นมิตรกันเราเป็นมิตรเราเป็นมิตรกันเราเป็นมิตรกันไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมไม่เปิด
นี่ไงอันเดี๋ยวผมเปิด
ไม่ใช่ อันนี้ก็ถือว่าเนียนอยู่นะ
ฮะ
เนียนเลยแหละ
ไม่เนียนเลยหน้าผมโผล่
อยู่ที่เดียวกับคุณเติ้ลแหละ
โห โห
เป็นกู
ผมว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่มันบังตัวเราได้อะ
ปนจะกั้นขำเข้าไว้
เอาจริงผมก็แบบ
ขอโทษนะทุกคนผมไม่ไหวจริง
เสียวๆนะเมื่อกี้โมเล่นเฮียอะไรไม่รู้โอ้โห
คือคนเตอร์เอา ABC ให้ ABC บังไว้แล้วผมขำผมหยุดขำไม่ได้
เสียวเล่นเลยเมื่อกี้
ทุกคนกรกำลังจะไปหาเตอร์นะฮะ
เกิดเป็นคนอีสานเลือดก็คนอีสานมีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำ
เอาแล้วนะครับตอนนี้โคเตียกำลังจะช่วยชีวิตคุณเตอร์นะครับ
เนียนมากนะ
นี่นะนี่
เจอได้พีทีไม่เดินออกอะ
โคเตียเดินหนีเป็นไงล่ะ โอเคคนเตอร์เป็นเอ้ยไม่ใช่คนเตอร์คนเติ้ลเป็น
เออโอเคโอเค
ผมออกเข้าใหม่
แต่ถ้าบอกขนาด
ไม่ได้ว่ะตรงนี้
เนียนไหมพี่เนียนไหม
ไม่เห็นเนียนเลยตรงนี้กูไม่เห็นเนียนเลยตอนเนี้ย
เนียนไหม
โคตรโดดอะเอาไปแล้ว
ผมว่าไม่ได้เหมือนเดิมเลยอะระบบวงจรมันขัดข้องอะไรปะ
ไม่บาง
หรือว่า re เซิร์ฟดี
รีเซิร์ฟก็ได้ครับ
เออรีเซิร์ฟก็ได้นะพี่
โหผมโคตรโป๊อะ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อสีด้วย
ผมแบบโคตรโป๊อะโป๊ชิบหาย
อะไรนะ
ถ้ารู้งี้ผมว่าจะไปปรับให้ผิวมันค้ำลง <laughs> เอางั้นจริงเหรอ เชี่ย
มีหัวเราะอะไรกันวะ
โคตรเชี่ย
มาผมพร้อมแล้ว
พร้อมหมดยังพร้อมหมดยัง
พร้อมแล้วครับ
ไป
พร้อมแล้วครับ
ได้เวลาออกล้า
โอเคนะครับในจังหวะนี้นะครับผมได้แอบตรงเฟอร์นิเจอร์นรกแล้วครับแล้วก็ คุณกรณ์ใส่ชุดฟักทอง มาแอบตรงเฟอร์นิเจอร์ฟักทองนะครับซึ่ง
คุณก้อนเปิดทีพีหน่อยดิ
ผมหยุดขำไม่ได้ สร้างสรรค์มากนะครับทุกคนโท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 น
อุ้ยทำไมห้องนี้ไม่มีเลยวะโคตรแหลกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทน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 
เหี้ยเฮ้ย
ผมโคตรไม่ชอบเลยอะ คือแบบปกติเป็นคนชอบสีเขียวนะวันนี้อยู่ๆก็ไม่ชอบเลย
ความรู้สึกหาผมไม่เจอสักทีเหรอ
มาแล้วทุกคนมาละมาละมาละ มาแล้วนะครับทุกคนดูเห็นไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุณเติ้ลคุณทำอะไรน่ะเฮ้ย
อะไร
เติ้ลเจีย
คุณเติ้ลอย่าทำแบบนั้น
เอาละเอาละเอาละไป
โดนปั่นโดนปั่นปั่นประสาทกันตอนนี้
วิ
อุ้ย
เชื่อใจเต้นใจกูเต้นแรงใจกูเต้นแรงไอ้เหี้ย
นิ่งไว้
นิ่งไป
โอ้โห
คุณหมอคิดเห็นยังไงบ้างครับ
อะไรคิดเห็นอะไรไม่เห็นรู้เลย
ตอนนี้เม้มจัดตรงนี้ คุณเติ้ลน่าจะอยู่แถวคุณโมอะเม้มมากเลย
อะไรไม่เห็นอยู่เลยผมอยู่บนฟ้าโหอยู่กับแม่เวิร์นเนี่ย
เฮ้ยอยู่ไหนกันวะแอบออกแบบกันแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้ออกเนี่ยยังอยู่ในนี้อยู่เลย อยู่ในนี้มาเป็นปีแล้ว
ไปดูพี่
มันแหลกอะ
แล้วไปดูในคลิปผมแล้วกันนะครับว่าผมซ่อนตรงไหนนะ
ผมถือคติว่าที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ที่ที่ปลอดภัยที่สุด เมื่อทุกคน observe ดีๆก็น่าจะเห็นแหละคุณเติ้ล ลอง observe สักนิดดีไหม
ไอ้เหี้ย ตีเป็นพัน
เรียบร้อย
มีงานก็ต้องมีมอง
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
รอบหน้าผมเอาเนียนกว่านี้แน่ผมบอกเลย ผมเจอที่แล้ว
เฮีย เฮีย โคตรเชี่ยจริงๆจะบอกนะหาเราสองไม่เห็นนะ
อยู่ไกลจะสุดสายตา
หมดกันเหรอ
ไม่ได้ล่องหนผมมีคลิปเป็นตัวประกันนะผมไม่ได้ล่องหนเลยนะ
ไม่ ผมยังเห็นคุณโมเลย โมก็เห็นผม
เออผมก็เห็นนะคุณ
โอ้โหแปลว่ามันต้องเกี่ยวกับผีเนี่ยพี่
กี่อะไรยังไม่มี
ตอนแรกผมว่าจะแบบทำให้ตัวดำๆแล้วไปแอบ background หลังไอ้เนี่ยหลังบล็อกอะเหมือนโมบล็อก
เออเติ้ลเติ้ลรออยู่นะเติ้ลรอคุณมาหาอยู่นะเติ้ล
ผมก็รอไปหาคุณอยู่
ไม่คือผมอยากรู้มันที่ซ่อนยังไงเนี่ยผมยังไม่ได้เช็คทุกที่เลย
จิตวิทยาสายตาไอ้เหี้ย
จริง
เลยช็อต
หาเนี่ยผมหมดแล้วเนี่ย
นี่ช็อตฮาช็อตฮานี่ช็อตฮา
ใบให้เขาหน่อยเถอะพี่ผมรู้สึกว่ามันนานมากเลย
เนี่ยตอนเนี้ยผมสังเกตถึงที่แอบใหม่ได้แล้วเนี่ยคน
คุณโม
ฮะ
อย่าบอกนะว่าคุณคิดเหมือนผมอะ
อะไรอะไร
คิดอะไร
นั่นอะเออใกล้ๆกับเราอะ
ไม่ใช่ตรงนั้นหรอกอีกที่หนึ่ง
ไปกว่านี้อีกหน่อยใช่ไหม
ประมาณตรงนี้แหละที่เราอยู่เนี่ยแหละแต่ว่าไม่ใช่ ตรงนั้นอะที่คุณสาธิตผมตอนนั้นอะเออ
ไม่ยอมนะ
ไม่ยอม ไม่ยอมเหอะ
เหี้ย
โอเคไม่เป็นไร
ทุกที่อ่ะมันก็มีแค่บางที่นะที่นั่งได้อะ
มาคุยกันหน่อยมาเติ้ล ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
เอาละครับผม
นี่หาไม่เจอจริงเหรอ
ยอมไหม
ยอมไหมยอมไหมแบบนี้
ยอมเถอะยอมเถอะ
ผมว่ามันนานแล้ว
เออยอมเถอะยอมเถอะ
ตั้งต่อไปแล้ว
ยอมแพ้เถอะ
เออ
หยุดเถิดอานนท์อานนท์เอ๋ยหยุดเถิดอานนท์
ยอมเถอะ
นี่ไม่เห็นจริงเหรอ
ผมว่าสภาพนี้คงหาไม่เห็นนะพี่
เฮ้ย
เอาเจอซะแล้ว
แม่งก็จะหาเจอเชี่ย
เดี๋ยวผมอยากรู้คือไปซ่อนตรงไหนเนี่ย มันอยู่หมวดหมู่อะไรที่ผมไปซ่อนน่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
อ๋อ พอเข้าใจแล้วมันมืดๆใช่ไหม
เติ้ล หยุดเถิดเติ้ล
อืมมืดพอตัวเลยใช่ไหมคุณโม
เออ เออมืดมากเลยนะที่คนก่อนอยู่คน
เออผม เนียน
ที่มืดมืด มันก็มีแค่ตรงแถวๆนี้อ่ะ
มืดจริงใช่ไหมคนก่อนมืดไหม
ใช่ขนาดเตอร์ยังบอกเลยว่ามืดมืด คุณก็ไม่ได้เป็นคุณเติ้ล ยอมแพ้
มืดมืดก็หาหมดแล้วอ่ะ
ลองหาที่สว่างดูไหม
ผมไม่ ว่าคุณเป็นขี้แพ้หรอกเพราะว่าคุณก็หาเจอทั้งสองคน
เออสักทีเชี่ยอะไรวะ
โอเคพับจอแล้วไปซ่อนเลย
โอเคโอเคนะฮะผม
ได้ละ
สามารถเปลี่ยนสีผิวได้เหรอวะ เออมันกดตรงไหนเออนี่ไง
แต่ยังไม่ได้แอบนะแค่บอกว่าได้ใช่
ได้มันหมายถึงได้อะไรเนี่ย
เปลี่ยนสีผิว
ได้ที่ซ่อนแล้วไง
บอกเลยว่าเนียน โอ้ถ้าสังเกตดีๆก็น่าจะเห็นแหละ
มีคำถามกวนตีนมาถาม แต่ถามว่าบอสตัวไหนใน Terraria ไม่ค่อยกินอาหาร
วอลเฟส
น่าทำไมเหรอพี่
เพราะว่ามันไม่เฟสมันก็เลยวอล
What the fuck อะไรวะ
แอบละ
โอ้เชี่ยโคตรเจ็บ
แล้วไม่มี คนที่ตอบคำตอบอื่นเลยเหรอผมหาแล้วเนี่ย
เอาอะเอาอะเอาอะ พร้อมละพร้อมหมดละพร้อมหมดละหาได้เลยครับครับคอมพิวเตอร์แน่
ไม่โมมันเนียนจังเลยวะ
ฮะ
รู้ไหมเป็นใครกูก็ไม่รู้เหมือนกันในทัศน์
จริงปะ
เหี้ย
เฮ้อ ไปแล้วลงโลกลงโลก
ไม่เป็นอีกแล้ว
เนาะมันใช่จริงไหมไม่คือมันเห็นตรงนี้อ่ะเหมือนเป็นคนอ่ะ เอาไอ้เหี้ยจริงด้วยไอ้สัตว์โคตรเนียน
โอ้เป็นหมาป่าเดียวดายผมไม่อยากอยู่แสงสว่างผมอยู่หมาป่าเดียวดาย
ตอนไหนมันจะตายให้กู
เอาด้านที่ซึมเถอะ
ไม่คือผมไม่มีมานาพี่
ชื่อก่อน ถือว่าเจอแล้วนะ
โอเค very good อยู่ที่เดียวกันหมดเลยโอ้โหมุกเดิมๆอะไรเนี่ย
เปล่าไม่ได้มุกเดิมอะไร
บอกไม่ใช่มุกเดิมวะ
ก็ไม่ได้เล่นมุกเดิมนะ <laughs> มุกเดิมคือนอน
กั้นหายใจ
เอาตรงนี้นี่หว่าเจอแล้วเหมือนจะเจอ
ว่าอย่าทำผมว่ะเอาไหมล่ะ
คือทุกคนเขาได้แต้มหมดแล้วอ่ะทุกคนได้แต้มหมดแล้วยกเว้นคุณเติ้ลเออใช่
อุ้ย อย่าพูดดิ
ตรงนี้แล้วกัน ไม่เนียนหรอกโอเคผมพร้อมละไม่เนียนหรอก
จะว่าไปเมื่อไหร่ Terraria เขาจะอัปเดตสักที
ตอนนี้ผมรอ Poppy Playtime Chapter 5มากกว่าผมหมดใจกับ Terraria แล้วผมไม่ได้เล่นหรอกแค่อยากรู้ gameplay มันว่า มันจะจัดการกับ prototype ตอนไหนอะ
ผมก็อยากรู้เหมือนกันผมไม่มีโอกาสได้เล่นหรอกไม่มีคอมเฮ้ยผมมีการ์ตูนแนะนำนะถ้าว่างั้นอ่ะเป็นเรื่องที่แบบโคตรซีเรียสเลย ชื่อเรื่อง
ชาวเดอร์
พี่ชายของผมเป็นไดโนเสาร์อะ ตอบผมก็มีนะ
เอ้าเตอร์โดนอะไรตายอ่ะ
ผมก็โดนอะไรตายไม่รู้อะ
Falling Star จะบอกนะโดนดาวตก
ผมไม่ได้โดนอะไรตายนะ ผมไม่ได้โดนอะไรตายนะ
เอ้า ผมตายอะ
แล้วเมื่อกี้บอกมาสมดเปลือกแล้วกูจำไม่ได้
ใครจะจำได้วะ
แต่จริงๆโอ้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
สีเสื้อ
มึงฟาดกูเหอะไอ้
แล้วแม่ผมไหนวะ มวยไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ทั้งอ่ะ
ผมว่าคุณโมหาคุณโมน่าจะตึงน่าดู
หาไม่เจอไงมีเกิน
ไม่เห็นจริงเหรอ
อะไร
เป็นโคตรเนียน
ผมเป็นไหมล่ะสรุป
อาหารคุณโมเกมเหี้ย
เอาพับจอละ
กูกดโดนรถตลอด
พับจอละโอเคแอบกันเลยครับ พับอะไรกันอ่ะพับอะไรกัน
ถ้าคุณโม หานี่ผมว่าแอบที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยอะ
อะไรผมเป็นคนเซอร์จะตายโถ เสร็จยัง
ยังหาที่ซ่อนไม่เจอเลยเนี่ย
ไม่ผมจะซ่อนยังไงวะ
คุณคิดว่าผมจะหาเก่งจริงเหรอ
น่าจะเก่ง
กูรู้ว่าผม ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่
คือว่ะ
เออว่ะนี่คืออะไรให้ด่ากู
ผมแอบเสร็จแล้วผมแอบเสร็จแล้ว
อ่ะหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวผมไปเอาอาวุธก่อนแป๊บนึง
อัดมา1 ชั่วโมงแล้วพี่
ผมไม่รู้ว่าผมอัดมากี่ชั่วโมงแล้วอะ
วันนี้ผมจะพยายามหานะครับว่า อันไหนที่มัน ฐานต่ำบ้างนะครับ เออจริงนะผมเห็นแล้วแหละตอนนั้นอ่ะตอนนั้นแหละนะครับ เห็นแล้ว <laughs> แต่ว่าผมจะเมตตาก่อนแล้วกันเนาะนะครับว้าว ว้าว
อ๋อนี่คือเจอแล้วใช่ไหม
ว้าว
น่าจะเจอแล้ว
เว้ยมือลั่นเว้ยมือลั่น มือลั่น อุ้ยตกใจไอ้ตั้มสเกียร์ อุ้ยขอโทษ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 มือผมลั่นเฉยๆนะคุณจะเปิด
ฟาดเลยเฮ้ย
extra damage มาฟาดผมไม่ได้นะตูดผมแสบพอดี
ไม่ใช่ extra damage มัน modify item ไม่ใช่ extra damage ถ้า extra damage ตีไม่เข้าหรอก
รู้ไหม เครื่องวาร์ปนี่ช่วยได้เยอะเลยอะ ใส่
ผมคือผมยืนโง่ๆแบบนี้ผมเนี่ยสุด
มาตรงนี้
นี่หาหมดยังเนี่ย
ยังไม่หมดเลยเนี่ยยังหาเตอร์ไม่เจอเลยนะครับท่านผู้ชมที่กำลังดูคลิปในตอนนี้นะครับ
ผมบอกให้มันแบบ
เห็นคุณเตอร์หรือเปล่าครับถ้าคุณเห็นเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมหาไม่เจอครับน่ากลัวมากนะครับผมจะบอกตำแหน่งตอนที่หาเจอแล้วกันนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูไปกับผมนะครับว่ามันแอบเนียนหรือเปล่าหรือผมตาเซอร์คนเดียวนะครับ
คือแบบจุดนั้นมันต้องแบบไม่มีคนปัญญาอ่อนไปซ่อนแน่ๆอะ
ก็แปลว่าคนเตอร์พระเจ้า
ใช่
ว่าผมหาดีแล้วนะมันไม่เห็น
ทำไมไม่ดูทุกซอกทุกมุมนะ
เออทำไมไม่ดูทุกซอกทุกมุมเลย
ผมอยู่ในโหมด spectator
เอา คุณโมลองยืนนิ่งๆดู
ไม่เห็นครับ อ๋อผมไม่ได้หาตรงนี้นี่เองฮัลโหล
คือยืนตรงนั้นโคตรนาน
โอเคตาสุดท้ายละตอนนี้ก็เล่นมานานมากเลยนะเล่นมากี่ตาไม่รู้ผมลืมไปแล้วอ่ะ
4 ทุ่มแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ย แต่สุดท้ายนี้ครับผมจะไปแอบที่เดิมนะครับ เฟอร์นิเจอร์ <laughs> มันจะไปแอบที่เดิมนะครับ ดูกันว่า
ตาสุดท้ายผมหาแบบ
จะเจอหรือเปล่านะครับ มาพร้อมละ
ใช่
พร้อมละพร้อมละ
หัวเราะอย่างนี้ผมต้องอยู่ใกล้นี่แน่นอน
มาดูนะ
อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อยู่ไหนเนี่ยเอ้ย
มึงไปนอนเถอะไอ้มึงไปนอนเถอะ โอ้ ได้เหรอ ได้เหรอนั่นอ่ะ
ไม่ได้หรอก
มันผิดธรรมชาตินะ
เอาโมตายแล้ว
<laughs> นั่นน่ะยิ่งเนียนนะยิ่งเนียน
เฮ้ยอะไร
อะไรวะเนี่ย เรียบร้อย
เอา
เอาตายหมดแล้วเหรอ
เฮ้ย
เอา
ไอ้มั้งบ้าไปนะ
ไม่เขาไม่รู้หรอก กินยาบ้องหนแล้วก็ว้ามาหาได้เลย
อ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
เอา เอากูโดนเฉยเลย
และสองคนนั้นโดนลูกหลงอ่ะ
โอเคครับ
ทำไมมันไม่
สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้
ทำไมมันล่องหน
เราเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าจะเป็นรายการอะไรก็อย่าลืมติดตามชมนะครับไว้เจอกันในคลิป
หายตัว
โอเคไว้
สรรสร้างประเดี๋ยวมกรรม EP 3นะฮะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายครับผม
คลิปหน้าอาจจะเป็นแมปอื่นก็ได้นะ ผมหาแมปที่ใหญ่ๆกว่านี้มานะจะได้แบบ ดูเป็นธรรมชาติกว่า
นี่นะฮะเอาแบบ Builder Workshop มาเขียนคำว่าซ่อนหาข้างบนก็กลายเป็นแบบซ่อนหานะครับโอ้คีเอทมากนะครับ
โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้พวกผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนนี้เป็นแบบฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แล้ว เฮ้ยโปเฮ้ย
อะไรครับอะไรครับฮะฮะ
เอาอีก
โหพลังโคตรเจ๋งอะ พลังออกแบบไอ้เหี้ย